เฮ้ย ใครเคยงงบ้างเวลาจะพูดคำว่ามอง ในภาษาอังกฤษ แล้วไม่รู้จะใช้คำไหนดีระหว่าง see watch look at หรือ gaze ยกมือขึ้นหน่อยเยย ครูมะลิยกมือขึ้นสูงอย่างร่าเริง พร้อมกวาดสายตาไปรอบๆห้อง ราวกับกำลังสบตาผู้ชมทุกคน ครูมะลิเชื่อเลยว่า ต้องมีหลายคนแน่ ๆ ที่เคยมีประสบการณ์นี้ บางทีก็ใช้สลับกันมั่วไปหมด จนฝรั่งงง หรือบางทีก็ไม่กล้าพูด เพราะกลัวใช้ผิด ใช่ไหมล่ะ ไม่ต้องห่วงค่ะทุกคน วันนี้ช่อง MaLetEnglish ของครูมะลิจะมาไขข้อข้องใจให้กระจ่างแบบหมดเปลือก เราจะมาเจาะลึก สี่ คำศัพท์นี้กันแบบถึงแก่น ถึงราก ถึงใบถึงดอกเลยว่า แต่ละคำมันมีความหมายต่างกันยังไง ใช้ในสถานการณ์แบบไหน และมีตัวอย่างประโยคเด็ด ๆ ที่ใช้ได้จริงในชีวิตประจำวันอะไรบ้าง รับรองว่าดูคลิปนี้จบแล้ว จะไม่มีทางใช้ผิดอีกต่อไป พร้อมไหมคะวัยรุ่น ถ้าพร้อมแล้วไปลุยกันเลยไง มาเริ่มกันที่คำแรกเลยนะคะคำว่าง่ายๆ แต่หลายคนยังใช้ไม่ถูกต้องร้อยเปอร์เซ็นต์นั่นก็คือ see see ค่ะ ออกเสียงตามครูนะคะ see ครูมะลิออกเสียงช้าๆ ชัดๆ คำว่า see เนี่ย มันแปลว่ามองเห็นหรือเห็นในลักษณะเป็นการรับรู้ด้วยตา โดยไม่ได้ตั้งใจ ไม่ได้โฟกัส ไม่ได้จงใจจะมองนะ มันเหมือนกับว่า แค่เราลืมตา เราก็เห็น สิ่งต่างๆ ที่อยู่ตรงหน้าเราโดยอัตโนมัติ ลองนึกภาพแบบนี้ค่ะ สมมุติว่าเราเดินเดินอยู่ แล้วสายตาเราก็ไปปะทะเข้ากับเพื่อนที่เดินผ่านมาพอดี เราก็เห็นเพื่อนโดยบังเอิญ ไม่ได้ตั้งใจจะเดินไปมองหาเพื่อนคนนั้นแต่แรก ตัวอย่างประโยคที่ใช้บ่อยๆ ก็เช่น I see a bird flying in the sky. ฉันเห็นนกกำลังบินอยู่บนท้องฟ้า